เธอน่ารักจังเลยบีส ดูเหมือนวูฟก็อยากถ่ายรูปกับพวกเขาด้วยนะ ฉันคิดว่าวันนี้บีสได้รับความรักไปหมดแล้วล่ะ เธอกำลังคิดอะไรอยู่หรอวูฟ โอ้เธอกำลังลองลุคใหม่ๆสำหรับเซลฟี่ ว้าวเธอจริงจังมากเลยอะวูฟ ดูสิบีสกำลังวาดรูป โอ้เธอก็กำลังวาดอะไรอยู่หรอวูฟ ฉันคิดว่าสาวๆไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ ว้าวบีสเป็นศิลปินตัวจริง คิดว่าจะทำยังไงต่ออยู่หรอวูฟ ว้าวยอดไปเลยเธอเต้นเก่งกว่าใครๆเลยล่ะ เธอแน่ใจนะว่าไก่จะทำให้สาวๆประทับใจอ่ะ โอ้ไม่ไก่วิ่งไล่พวกเขาแล้ว เอาเลยวูฟโชว์ให้พวกเขาเห็นเลย เย้ในที่สุดเธอก็ทำให้พวกเขาประทับใจ ตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลย ทำไมเหรอบีสทำไมเธอถึงกลัวล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เช็คแล้วไม่มีอันตรายอะไรบีส ได้เวลากินอาหารแล้วไปเอาอาหารกันเถอะ เธอได้ยินอะไรนั่นไหมอะ นั่นอะไรน่ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นหมี หรือว่าสัตว์ประหลาดล่ะ หรือหมาป่า เราจะทำยังไงกันดี เธอคิดแผนอะไรออกเหรอ หนูน้อย กับดัก ไอเดียเจ๋งหนูน้อย มาจับหัวขโมยน่ากลัวกัน จับขโมยเลย โรบิน เธอคือหัวขโมยที่เอาอาหารของเราไปงั้นเหรอ เธอทำให้เรากลัวนะ ปล่อยเขากันเถอะ วิ่งทุกคน วิ่ง แค่นี้ก็เรียบร้อยราชินีหิมะ เก็บ Pop It ไว้ในที่ที่ปลอดภัย เฮ้ย เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ วูฟ โอ้ไม่ เขาพยายามที่จะขโมย Pop It ของราชินีหิมะ ราชินีหิมะวางกับดักทุกอย่างไว้เต็มเลย โอ้โอเขาเจอห้องนอนของราชินีหิมะแล้วอะโชคยังดีที่ Pop It ถูกป้องกันไว้ด้วยเขาวงกตเลเซอร์ โอ้ไม่ เขาจะขโมยมันแล้ว ไอศกรีมน่าอร่อยจัง ฉันคิดว่าเธอพอได้แล้วล่ะ ดูเหมือนจะมีคนหิวแฮะ ว้าว มีไอศกรีมเพียบเลย ระวังนะบีส ถ้าเธอกินมากเกินไปก็จะปวดท้องเอานะ พวกเขากำลังฉลองวันเกิดของราชินีหิมะ โอ้ไม่ เขากำลังกินไอศครีมทั้งหมดเลยอะ บีสผู้น่าสงสาร ไอศครีมผู้นั้นทำให้เขาไม่สบาย อย่างน้อยราชินีหิมะก็ทำซุปมาให้เขานะ ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมะ ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อนโรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่เดี๋ยวก่อน จริงๆเธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟ ออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา อืม ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลย พนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้ว ซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะ ขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม กลิ่นอะไรเหม็นจังเลยอ่ะซินเดอเรลล่า ใครจะเป็นคนรับผิดชอบกลิ่นเหม็นๆเนี้ย ถ้าไม่ใช่พวกเธอ งั้นใครเป็นคนทำ ไอเดียเจ๋ง แมสพวกนี้จะทำให้เราไม่ได้กลิ่น สู้ๆนะทุกคน พวกเธอทำได้ ฉันคิดว่าพวกเธอคงต้องจัดหนักแล้วล่ะ ใช้เครื่องสแกนดูดีกว่าว่ากลิ่นมาจากไหน ไม่จริงอ่ะ กลิ่นสุดเหม็นมาจากชีสของราพันเซลนั่นเอง พร้อมที่จะซื้อของเข้าบ้านหรือยัง เธอสามารถซื้อได้แค่ของใน list นี้เท่านั้นนะ บีส โอ้โอ้ฉันคิดว่าเบลโกรธมากๆเลยล่ะ เธอจะซื้อทุกอย่างไม่ได้นะบีส ว้าว ต้องมีคนทำความสะอาดความเลอะเทอะนี้แล้วล่ะ สุขสันต์วันเกิดอลิส อธิษฐานสิ เดี๋ยวก่อน บีสกับราพันเซลอยากเล่นเพลงให้เธอ เป็นการเริ่มต้นปาร์ตี้ที่ เอ่อ ตอนนี้ก็เป่าเค้กได้แล้ว ว้าว ของขวัญใหญ่มากเลย บีส ยังมีอีกงั้นเหรอ ในที่สุด ฉันคิดว่าของขวัญของเธอเพิ่งจะกระโดดหนีไปนะ อลิส เย้ ได้เวลาเพ้นหน้าแล้ว เธอดูตลกมากเลยอะอลิส พิญญาต้าเหรอ น่าสนุกจัง ลูกโป่งวันเกิด เจ๋งอะ โอ้โอ้ เละเทะไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน เธอมองดูอะไรอยู่อ่ะอลิส เย้ เค้กของเธอยังไม่เป็นไร มันคือเทียนวิเศษ มันไม่ยอมดับอ่ะ สไลเดอร์อันใหญ่ดูน่าสนุกจังหนูน้อย เจ้าชายดูกลัวๆนะ ไม่เอานะ เธอจะชอบมันนะ เดี๋ยวก่อน เจ้าชาย เธอจะไปไหนน่ะ เล่นชิงช้าสนุกมากเลยใช่ไหม แต่สไลเดอร์ดูเจ๋งมากเลยนะ ดูเจ้าชายเขาไม่ค่อยมั่นใจนะหนูน้อย ฉันว่าเขากลัวตกลงมาเจ็บแน่ๆเลยอะไอเดียเจ๋ง ไม่เอานะ ไม่มีอะไรต้องกลัวซะหน่อย จำไว้ หนูน้อยจะคอยช่วยเธอเอง โอ้โอ เธอโอเคไหมเจ้าชาย ฉันคิดว่าเขาติดใจแล้วล่ะ เตรียมปาร์ตี้วันเกิดสำหรับเจ้าหญิงนิทราอยู่เหรอทุกคน ว้าว ดูธงราวสีรุ้งของราพันเซลสิ ฉันคิดว่าวูฟไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เขาทำให้มันกลายเป็นสีขาวดำไปแล้ว และตอนนี้ก็กลับมาเป็นสีรุ้งเหมือนเดิม ได้เวลาการประลองครั้งสุดท้าย ว้าว นั่นคิดไม่ถึงเลยแฮะ พวกเธอไม่ควรจะมาสู้กันแบบนี้นะ เค้กวันเกิดของเจ้าหญิงนิทราดูดีสุดๆไปเลย อ๋อโอนี่มันจบไม่สวยแน่ สุขสันต์วันเกิดเจ้าหญิงนิทรา ดูสิทุกคน เธอชอบสีน้ำเงิน